สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาท์ข่าวดังเช่นเคยนะคะวันนี้อยู่กับเราสองคนค่ะบอกเลยนะคะว่ามีเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงแบบโอ้แซ่บๆหลายเรื่องมากนะคะแต่วันนี้ค่ะเราเอามาสองเรื่องค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องแรกเลยค่ะโฟกัส
สวัสดีค่ะ ค่ะ ถูกต้อง สำหรับเรื่องสาวเป้ยปานวาดนั่นเองค่ะที่เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือมีเรื่องต่างๆนานามากมายเกี่ยวกับครอบครัวของตัวเองแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเหมือนว่าจะมีทางด้านอดีตคนรักอย่างหนุ่มบิ๊กทองภูมิเนี่ยก็ได้มีการไดเรกมาหาว่าให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังจากปากสาวเป้ยกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ อ่า อ่าค่ะอ่า ค่ะ
ก็ค่ะก็เออแปลกใจเหมือนกัน
เออ
แต่ก็เขาก็แวะมาส่งกำลังใจให้เราแหละเออ
มันเป็น
ก็นั่น
เป็นตกใจไหมเขาอยู่ๆเขาส่งเขาส่งกำลังใจมาให้เรา
ตกใจตกใจเพราะว่าไม่ได้คุยกันนานมากก็จู่ๆก็ส่งข้อความมาให้ว่าเออให้กำลังใจสู้ๆประมาณเนี้ยค่ะ
ไม่ได้คุยกันกี่ปีแล้วคะตั้งแต่เราแต่งงานก็
ก่อนหน้าก่อนหน้าแต่งงานก็ไม่ได้คุยนานมากค่ะตั้งแต่โอ้นานมากแล้วค่ะเออ
แต่ว่ามันก็ทำให้เห็นความมีน้ำใจต่อกันมิตรภาพ
ก็ก็ก็ต้องขอบคุณด้วยสำหรับน้ำใจนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้แต่ก็แอบตกใจนิดนึงปรับตัวไม่ทัน
ได้ตอบอะไรเขากลับไป
ตอบค่ะก็ถามเขาค่ะถามเขาว่านึกไงถึงส่งข้อความมา
เออแล้วเขาบอกว่า
เขาก็บอกว่าเหมือนเขาก็มีลงในไอจีอ่ะคือเขาเขียนค่อนข้างจะยาวอะค่ะซึ่งเป้ยก็งงๆนิดนึงแต่ก็แต่ก็ขอบคุณค่ะสำหรับกำลังใจตอนนี้คือใครส่งกำลังใจมาให้ก็ดีใจหมดแหละ
แต่ว่าคนก็ให้กำลังใจแม่เป้ยแบบเยอะมากๆมันช่วยฮีลใจเรายังไงบ้าง
ใช่ คือความรู้สึกอะมันเป้ยว่าทุกคนแหละเวลาไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเจอกับปัญหาเนาะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดมีคนหวังดีแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้อ่ะมันเหมือนเป็นน้ำหล่อเลี้ยงอ่ะที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอุ่นใจจังดีใจจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เหมือนตอนนี้เป้ยก็กลับมาแบบสดใสยิ้มได้ยิ้มมากขึ้นแสดงว่ามันโอเคแล้วใช่ไหม
คือสำหรับเป้ยเป้ยโอเคสักพักใหญ่แล้วค่ะ
อ่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสาวเป้ยเองเนี่ยก็แอบตกใจแล้วก็แปลกใจมากๆเนื่องจากว่าทั้งคู่เนี่ยก็คือไม่ได้คุยกันมาแบบนานมากๆหลายสิบปีแล้วนั่นเองค่ะเจ้าตัวเนี่ยก็ก็คือแบบแปลกใจมากๆก็เลยขอถามไปว่าทักมาทำไมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือทักมาได้ยังไงส่งมายังไงอะไรอ่ย่างเงี้ยทางด้านหนุ่มบิ๊กเนี่ยก็คือข้อความเนี่ยคือไล่ยาวมากก็คือบอกไม่ได้แต่ว่าแน่นอนว่าเห็นแบบนี้แล้วก็คือมิตรภาพเนี่ยเรียกว่าดีมากๆเลยทีเดียวล่ะค่ะ
ค่ะ อ่า อืม ค่ะ อืม อ่าทำ อ่าใช ค่ะอ่า ใช่ค่ะเพราะว่าเรื่องที่เกิดกับ เป้ยปานวาดเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหเป็นเรื่องที่หนักหน่วงมาเหมือนกันใช่ค่ะตอนนี้บอกเลยว่าสาวเป้ยนะคะเข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงมากนั่นเองค่ะเอาไปต่อกันที่หนุ่มนายณภัทรค่ะที่ก่อนหน้านี้นะคะก็คือบินไปสวีทหวานกับสาวใบเฟิร์นอาที่ต่างประเทศอาก็น่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมีโมเมนต์ออกมาให้ได้เห็นกันนะคะแต่บังเอิญบังเอิญค่ะทางด้านคุณแม่หมูพิมพ์ผกาเนี่ยคือเขาก็โพสต์บ่นเหงา
ใช่ หนักมาก ถูกต้องค่ะ อืม เหงาอืม
ในช่วงที่ลูกชายเนี่ยไปเที่ยวกับแฟนอ่าซึ่งงานนี้หลายคนเขาก็โยงดราม่าแล้วว่าเอ๊ะหรือว่าที่แม่เหงาเนี่ยเพราะว่าลูกชายเนี่ยทิ้งไปเที่ยวกับแฟนหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวเราไปฟังจากปากของนายณภัทรกันเลยดีกว่าค่ะ
อยู่ต่างประเทศใช่ อืม
คือก็จริงๆมันเป็นเรื่องปกติคนเรามันเจอแบบเรื่องอารมณ์หลายหลากหลายอารมณ์มาแหละ
เออเออ
มันเรื่องเรื่องเรื่องการแบบเออความเหงามันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกวัยอย่างเงี้ยครับก็อยู่ที่เราจะบริหารจัดการอารมณ์ยังไงอย่างเงี้ยมันมีหลากหลายแบบมากไปอยู่กับเพื่อนไปเที่ยวไปดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็บางคนก็เลือกลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับผมก็
ตอนตอนที่แม่โพสได้โทรมาถามแม่ไหมคะว่าแบบเออโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
เกิดอะไรขึ้น
เพื่อนๆเขาก็อยู่รอบข้างพอแล้วเสร็จก็มีเพื่อนเขาทุกคนมารับไปกินข้าวอย่างเงี้ยก็โอเคหลังจากนั้นเขาก็ไปเที่ยวไปอะไรเล่น
เขาก็เลยเขียนแคปชั่นว่าอิ่มมาก
<laughs> ใช่ใช่กินข้าวนั่นแหละ
เพราะว่าคนคนก็กลายเป็นว่าโยงว่าเออเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออแม่อยู่บ้าน
เราไปเที่ยวกับแฟนแล้วแม่อยู่บ้าน
ใช่นั่นแหละครับผมแต่ก็ไม่ไม่มีอะไรครับกลับมาก็พูดคุยกันแล้วก็ซื้อของฝากอะไร
แต่จริงๆก็คือไม่มีอะไรอยากคุณอยากคิดมากไปกว่านั้นใช่ไหมนาย
ไม่มีอะไรก็เป็นอารมณ์มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับผมถ้าใครอยากเข้าใจนี่มาดู
อ่าฮะ
Inside Out
อ่า
จะเริ่มรู้สึกว่าเออเข้าใจอารมณ์ของแบบคนมากขึ้นมีหลากหลายกดคอยกดปุ่มอยู่ในหัวอย่างเงี้ยครับผม
ก็อย่าให้หลายคนพยายามอย่าโยงไปแบบนั้น
ใช่อย่าโยงเลยครับผม
ไม่
อะอย่างอย่างตอนนี้คุณแม่อยู่ที่เขาใหญ่เป็นหลัก
ตอนนี้อยู่กรุงเทพครับผมใช่อยู่กรุงเทพเขาก็ไปไปมามา
อ๋อแล้ว
แต่คือเรา
พอพอเขาได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศก็เขาดีขึ้นมากไหม
ดีขึ้นนะผมก็ขับรถไปเยี่ยมเขาไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โชว์บ้านอะไรดู
เพราะเห็นช่วงหลังๆคุณแม่ก็มีเพื่อนมีเพื่อนคอยอยู่ด้วย
ใช่ใช่เพื่อนเพื่อนเขารอบข้างก็น่ารักครับ
อย่างล่าสุดเขามีลูกรักคนใหม่แล้วนะ
<laughs>
เห็นยัง
เห็นหรือยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วน่ารักดีน่ารักดี
เห็นยัง เออ
ใช่เขาน่ารัก
แซวไหมแซวแม่ไหมแซวแม่ไหม
นี่เราเออ
ไม่ได้แซวไม่ได้แซวเห็นเขายิ้มเห็นเขาอะไรก็ happy
มีคนแซวนะบอกว่าน้องนายต้องห่วงแล้วนะแม่มีลูกรักคนใหม่แล
ก็มาบอกแล้ว
เออ้เขาน่ารักจริงครับเขาน่ารักจริงครับทีมทีมผมนี่ก็ไปเจอเขาก็มาเล่าให้ฟังตลอดว่าเออน่ารักน่ารัก
ว
คือแบบมันก็โอเคใช่ไหมที่ทำให้แม่แบบสดใสขึ้นกับการที่มีเพื่อนเพื่อนมีน้องๆมา
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วคนเราถ้าแบบทำอะไรแล้วมีความสุขก็มีแต่สนับสนุนให้ทำอยู่แล้ว
อ่ะทางด้านหนุ่มนายณภัทรก็บอกว่าโอ้โหอย่าโยงดราม่าเลยเพราะว่ามันไม่มีดราม่าอะไรกลับมาก็คุยกันปกติเพราะว่า
อืม ใช่
เรื่องเหงาเนี่ยคือใครๆเขาก็เหงากันได้อ่าก็แบบไม่ได้
ถูกต้องแต่ก็คือมันไม่ได้เหงาขนาดนั้นหรอก
ใช่ค่ะเพราะว่าทางด้านคุณแม่พอเหงาปุ๊บอ่ะตอนนี้โอ้โหมีเพื่อน
ก็หาเพื่อนหาอะไรไปกินคงกินข้าวปาร์ตี้
เพื่อน ใช่แค่นี้แค่นี้ก็หายเหงาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ไม่ได้มีดราม่าอะไรอย่าโยงกันเลยดีกว่านะคะอ่ะวันนี้นะคะก็หมดเวลาของเราสองคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพบกันได้ใหม่ทุกวันไหนคะโฟกัส
อืม ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะเวลาเดิมห้าโมงเย็นค่ะ
คราวนี้เราสองคนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ